สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแนะนำรถกระบะที่พร้อมประกอบอาชีพนะคะ พร้อมพาท่านลุยไปหาเงินเข้ากระเป๋ากันนะคะทุกท่าน รถกระบะสุดประหยัดค่ะวิ่งกิโลละบาทเท่านั้นนะคะ พร้อมใช้งานกันได้เลยค่ะในราคาเบาๆนะคะ คันนี้เป็น MITSUBISHI TRITON 2.4 GL เกียร์ธรรมดา ปี 2014 ติดแก๊ส CNG 3 ถังใต้ท้องค่ะ เดินทางไกลได้สบายนะคะ ไม่หวั่นค่ะทุกท่านมาพร้อมความประหยัดขนาดนี้นะคะ ราคาคันนี้ 119,000 บาท ผ่อนได้ค่ะ ผ่อนได้สูงสุด 6 ปีนะคะ ค่างวดจะอยู่ที่เดือนละ 3,139 บาทนะคะ รถสวยเดิมๆค่ะน็อตไม่เคยแกะนะคะ เบาะสวยภายในสะอาดด้วยนะคะ เครื่องดีติดแก๊ส CNG ค่ะ ตกกิโลละ 1 บาทเท่านั้นล้อแม็ก CE 28 ขอบ 18 พร้อมยางใหม่นะคะ เอาไปใช้งานกันยาวๆ ได้แบบคุ้มค่า คุ้มราคา สนใจไม่ว่าจะต้องการเงื่อนไขของเงินสดหรือเงินผ่อนก็ตาม มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ โทรคุยโดยตรงได้เลย นัดหมายไปดูรถไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ ประโยชน์สูงสุดของตัวท่านด้วยนะคะ แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นกันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ